สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแฟนเพจช่องตำรารถนะครับอยากจะขายรถเก๋งหนึ่งคัน ก็อยากให้ทางผมเนี่ยมารีวิวให้หน่อยนะครับเผื่อว่ามีแฟนเพจท่านอื่นๆนะครับสนใจอยากได้เอาไปใช้งานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งราคาที่เขาเปิดมาถือว่าไม่แรงนะถ้าเปรียบเทียบกับสเปคตัวรุ่นรถของเขานะครับถือว่าไม่แรงเลยว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันน่าซื้อน่าสนใจขนาดไหนครับนี่ฮะก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับคันนี้ปี สองพันสิบ ต้องบอกว่าสภาพภายนอกนะครับที่ผมเห็นนะต้องบอกว่าสวยจริงๆจังๆเลยแหละนะครับและที่สำคัญราคาอย่างได้นะครับเจ้าของขายแค่แสนห้าเท่านั้นนะฮะย้ำนะว่าแค่แสนห้า ถ้าเป็นราคาตลาดนะครับหมายถึงรถที่เป็นสเปคนี้นะใช้งานได้ปกติก็ประมาณ สองแสน บวกลบแล้วแต่นะครับว่าจะเจอแบบสภาพประมาณไหนแต่ส่วนใหญ่ราคาที่ปรับมาล่าสุดผมเจอ สิบเจ็ด สิบแปด ก็เยอะนะ สิบเจ็ด สิบแปด แถวๆเนี้ยนะครับก็ตามนั้นนะอยู่ที่สภาพความพร้อมของตัวรถด้วยนะครับว่ามันพร้อมขนาดไหนนะครับแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยคันนี้ที่ผมเช็คกับไฟแนนซ์ไปนะครับทีเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่าไฟแนนซ์จัดสูงมากๆนะครับแสนเก้า สองแสนแถวๆนี้นะครับใครที่มีเครดิตเนี่ยผมมองว่าโอ้โหสบายๆนะครับแล้วคันนี้เจ้าของขายแค่แสนห้าถ้าเกิดว่าถ้าเราจัดเต็มเนี่ยได้เงินเหลือประมาณ สี่หมื่น โอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะถ้าเปรียบเทียบนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะได้พอดีฟรีดาวก็จัดแสนห้าผ่อนเดือนละ สามพัน สามพัน กว่าบาทเท่านั้นรวมประกันอะไรเงี้ยนะครับถือว่า <laughs> ไม่แย่เลยนะโอ้โหราคาอย่างได้นะครับนี่ถ้าเกิดสมมติว่าไปลองขับนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาภายในแอร์เย็นอะไรเงี้ยช่วงล่างเบรกโช้คคลัตช์เกียร์เนี่ย สมบูรณ์เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ค่อนข้างคุ้มนะถ้าเป็นรถมือสองเป็นรถเก๋งนะช่วงนี้นะครับแล้วแบบใครที่อยากจะหาไว้ใช้งานเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจทีเดียวจากภายนอกนะครับฝากระโปรงนะครับบางๆเดิมๆสีลูไซส์สวยมากนะครับดูแล้วเป็นสีแบบเทาๆเหลือบๆอ่ะนะครับผมไม่แน่ใจว่าในเล่มเนี่ยเขาจะเรียกว่าสีอะไรนะฮะ นะครับบางจัดๆครับคือได้เดิมนะคันนี้นะครับเดิมมากๆโอ้ฟิล์มเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะนี่นะครับฟิล์มกันแดดนะครับ ดูสิประตูบางนะครับ บางตัวถังบางนะครับเต็มที่ก็จะมีแบบรอยตีนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยฮะบางไม่บางเดิมอย่างนี้เลยนะ กันชนหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์มาให้นะครับสองจุดนะครับหนึ่ง สองนะครับ นี่ฮะตามนี้โอเคนะสวยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับไม่ได้อวยนะตามที่เห็นเลยนะครับเนี่ยบางทุกจุดนะครับ โอ้โหบางจริง ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับส่วนกันชนหน้านะครับมันจะเป็นแบบลักษณะดำด้านนะครับอาจจะซีดหน่อยนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับที่ผมสังเกตดูนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับกันชนเนี่ยมันจะแยกส่วนกับทางตัวถังอยู่แล้วนะครับถ้าใครใช้งานไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นลักษณะเนี้ยผมจะเจอเยอะมากส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำสีให้มันแบบไม่ด้านเลยอันนี้คือเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรโรงงานเนาะเป็นเนื้อของโรงงานมานะครับส่วนใหญ่นิยมไปทำสีกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้กระจังหน้าโอเคครับภายนอกนี่จากที่ผมดูเนี่ยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสีสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้โอ้โห ไม่แพ้ภายนอกเลยนะครับอ่ะดูแผงประตูก่อนนะครับเนี่ย ดูสิฮะ โห เฮ้ยต้องบอกว่าสวยจริงนะครับเราก็ได้เดิมได้โอ้โหดูดินะครับ โห คอนโซลนะครับไม่มีแตกหรือกรอบนะครับคอนโซลเดิมโรงงานมันสวยอยู่แล้วอะรุ่นนี้นะครับแล้วดูดิมันไม่มีแตกมีอะไรเงี้ย ถือว่าโอ้โหน่าสนใจจะจัดไปดูเบาะนะฮะโอ้ นี่ครับ ไม่มีแตกอ่ะไม่มีขาดนะครับ อืมนี่ฮะโอ้โห โคตรจะสวยเลยนะครับแผงประตูด้านนั้นนะครับก็จะเป็น Kevlar นะนี่ครับตัดด้วย Kevlar มานะ แบบนี้นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับทางด้านนั้นแล้วก็ทางด้านนี้พวงมาลัย ไมล์แสนสามหมื่นโลถือว่าไม่เยอะนะรถปี สองพันสิบ นะครับไมล์แสนสามถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อยนะนี่ครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ Tiptronic นะครับแต่ตัวนี้ไม่มี Paddle Shift ให้นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับแถวสองนะ โอ้โหเบาะโคตรจะสวยเลยนะครับดูดิ คือมันได้เดิมจริงนะนะฮะดูดิ คือเบาะเดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดเลย โอ้โหดูดิแหม่ เฮ้ยผมว่าถ้าใครมองหาสเปคเนี้ยผมว่าเริ่มจะคุ้มแล้วนะนะฮะค่อนข้างดูดีนะครับดูสิครับ นี่ครับ ไม่ได้อวยนะอันนี้คือจากใจจริงๆนะครับดูสิครับเป็นไง ต้องบอกว่ารถค่อนข้างพร้อมอ่ะไปแอบดูตรงนี้นิดนึงโอ้โหดูสิ ตะเข็บนะครับเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเริ่มโรงงาน อ่ะตามนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นฝั่งขวาเดี๋ยวเราไปดูทางซีกซ้ายกันทางด้านซ้าย ก็ตามความคาดหมายนะครับเนื้อประตูบางขนาดนี้นะครับแล้วชอบตรงมี Kevlar ตรงนี้นะครับดูสิครับโอ้โห เท่จะเจ็บ อ่ะโอเคครับดูพร้อมจัดๆแหละฮะตรงนี้นี่ฮะเนื้อสีนะครับนอกในนะครับไม่มีด่างไม่มีไฮไลท์นะครับดูดิ ไม่เชื่อไม่นักนะครับเดิมโรงงานตามนี้ โอเคเบาะนะครับแจ้งไปแล้วนะครับนี่ดูเป็นไง สวยมากนะครับไม่มีขาดไม่มีตำหนิอันนี้คือเบาะเดิมโรงงานด้วยนะครับที่สำคัญยังอยู่แบบดีๆอะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประตูด้านหลังตามนี้นะครับ ดูนะนอกในไม่มีไฮไลท์เลยนะครับสีแบบเดียวสีแบบเขาเรียกอะไรเสมอกันเลยนะฮะเนี่ย เบาะโอเคดูไปแล้วขอบประตูดูนิดนึงโอเคครับนี่ เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับไม่แย่เลยนะครับเนี่ย น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคันนี้นะครับ จากที่ผมดูนะครับตอนนี้นะภายนอกภายในนะครับตอนนี้ให้ร้อยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อวยนะครับตามที่เห็นเลยนะครับตามที่รีวิวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีการอวยกันอย่างแน่นอนนะครับจุดไหนดีเราก็จะแจ้งว่าดีนะครับไม่ดีเราก็แจ้งตามตรงว่าไม่ดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับจากที่รีวิวมาเนี่ยยังไม่เห็นตำหนิใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในทางด้านแม็กยางนะครับล้อขอบสิบเจ็ดนะครับยางก็ สองหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับ นี่ครับขอบสิบเจ็ด สเปคเดียวกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับสำหรับตัวแม็กนะครับส่วนยางนะครับน่าจะคนละยี่ห้อนะด้านหน้ากับด้านหลังนะครับคู่หน้าคู่หลังนะ เพราะว่าอ๋อใช่ครับคู่หลังมันเป็นแม็กซีดนะครับโอเคฮะแต่ว่าแม็กนี่สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับส่วนยางก็ เหมือนกันนะครับเป็นสองหนึ่งห้านะครับ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดนะครับทางด้านห้องเครื่องตัวเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าไม่แย่เลยนะครับคือมันได้เดิมจัดๆเลยเนี่ยดูนะฮะ นะครับเนี่ยของเดิมโรงงานอย่างนี้นะครับ เบ้าโช้คนะครับนี่ครับมิตซูตัวนี้นะครับออกแบบมาค่อนข้างดีนะมันจะมีตัวค้ำมานะกับตัวถังมาให้ครับ นี่ครับเบ้าโช้คนะฮะ ก็ถือว่าโอเคฮะออกแบบมาดีฝากระโปรงนะครับมีรอยขันนะนี่ฮะชัดอยู่มีรอยขันแต่ไม่ชัวร์นะว่าขันไปทำไมอะไรยังไงเพราะว่าตะเข็บขอบเนี่ยมันเดิมนะครับดูสิฮะ นี่ครับตะเข็บขอบเดิมแต่ว่าเนี่ยฮะรอยมี ขันฝากระโปรงนะครับด้านนี้นะเห็นชัดๆเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นตำหนิก็ได้ผมไม่รู้ว่าเขาถอดทำไมแล้วกันเนี่ยครับก็มีรอยแกะรอยขันแล้วกันเนาะประมาณนั้น ส่วนคานนะครับได้เดิมนะไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับคานเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ น็อตโอเคครับด้านหน้าไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับคานล่างโอเคครับนี่ฮะ ได้รูปไม่เคยจิ้มนะครับนี่ฮะคานล่างนะครับ คานบนโอเค โอเคฮะด้านนี้โอเคหมดเลยนี่ครับ คานเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าก็เดิมโรงงานนะด้านนี้ นะครับน็อตแก้มโอเคฮะไม่เคยขยับเลยนี่ครับแต่ว่าน็อตฝากระโปรงขยับนะ เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาแกะทำไมนะครับเพราะว่าจากที่ตรวจสอบฝากระโปรงดูครับเนี่ยฮะ เนี่ยมันของเดิมโรงงานอ่ะจิกไปเป็นรอยเล็บนะครับไม่ย่นไม่ยู่ตะเข็บสวยเลยอ่ะดูดิ นี่ก็คือไม่ได้มีรอยปั้นใหม่นะครับเนี่ยฮะ มันเป็นตะเข็บเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะไม่มีปั้นใหม่เลยเอ้ยหรือว่าตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับเนี่ยฮะ นิดเดียวถ้าโดนนะผมคิดว่าน่าจะโดนตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นิดเดียวเท่านั้นนะครับนี่ฮะรอยนิดเดียวตรงนี้เลยนะเนี่ย แค่นิดเดียวจริงๆครับเพราะว่าตรงนี้เม็ดเชื่อมดังเดิมหมดเลยอ่ะเนี่ย อ๋อตรงนี้จางนะครับนี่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 โอเคฮะน่าจะมีโดนขอบทางด้านนี้มานิดเดียวเท่านั้นเพราะว่าดูจากทางด้านนี้แล้วนะครับเนี่ยฮะมันไม่ถึงคานเลยอ่ะเนี่ยฮะ อ๋อนี่ไงมีแกะตัวนี้นะครับนี่ไม่ถึงคานนะ โอเคครับสะกิดนิดเดียวโอ้นี่ครับตรงนี้นี่นี่นี่ อ๋อนิดเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ถอดฝากระโปรงไปเก็บมาโอเคฮะก็เป็นหนึ่งตำหนินะครับสำหรับจุดนี้นะส่วนตัวเครื่องยนต์คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจากที่ดูเนี่ยแห้งๆนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มใดๆนะครับ โอเคฮะนี่ ชัดแจ๋วนะครับซุ้มซอกโอเคเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ เช็คอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับระบบเบรกคลัตช์เกียร์ต่างๆนะครับว่ามันใช้งานได้ปกติไหมถ้าเกิดมันใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเกียร์เครื่องยนต์นะครับผมว่าราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทน่าซื้อเหมือนกันครับสำหรับ อี เอ็กซ์ คันนี้ช่วงล่างดีจัดแต่ผมว่ายาง ยางน่าจะหมดอายุแล้วเนี่ยกรอบๆแข็งๆนะครับยางอาจจะกระด้างนิดๆนะครับสะท้อนเข้าตัวรถอยู่หน่อยๆนะครับอันนี้คือตรงๆนะถ้าใครซื้อไปอ่ะผมว่ายางอ่ะนะครับอันดับแรกคุณต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับเจ้าของไม่น่าจะ maintenance ให้เดี๋ยวผมลองคุยให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าของอย่างที่บอกไปก็เป็นแฟนเพจของทางช่องตำรารถอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองคุยให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดเขาแบบคือขายราคานี้แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนยางให้ก็อย่าไปโกรธเขาแล้วกันนะครับประมาณนั้นแล้วก็เบื้องต้นอย่างที่ผมขับมาเนี่ยอันนี้ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงล่างของ มิตซู อี เอ็กซ์ คันนี้นะครับคือดีมากๆนะครับพวงมาลัยนี่คือเลี้ยวคมจัดช่วงล่างตึงและนึบมากๆนะครับก็ลองเหยียบมาก็ใช้คำว่า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่ถึงสบายๆแล้วแบบว่าไม่ไม่ได้ฝืนนะครับต้องบอกว่าขับดีมากๆนะครับสำหรับ Lancer คันนี้โดยรวมนะครับสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับจากที่ผมรีวิวมานะครับภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทดสอบขับด้วยเนี่ยผมมองว่า มิตซูบิชิ Lancer อี เอ็กซ์ คันนี้เนี่ย ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะครับที่คันไม่ได้เล็กเกินไปนะครับสภาพแบบรถบ้านเดิมๆอะไรเงี้ยใหม่น้อยๆแล้วที่สำคัญจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับเครดิตดีจัดเงินเหลือถ้าจัดแบบพอดีราคาขายก็ส่งเดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทรวมประกันนะครับถือว่าไม่แย่นะหกปีถือว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็มารีวิวให้แล้วนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะรถเก๋งนะครับจุดไหนดีเราก็แจ้งว่าดีตามตรงเนาะไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ